โอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเฮ็ดแนวกินไว้ถ่าผัว
โอ้ ให้เขากินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
มึงก็อยากอยู่ซั่นบ่
เฮ็ดหลายปะนี่ อยากปาดไปแต่แซ่บแท้
เออ
มื้อนั้นเจ้าผัดหมี่น่ะแซ่บแซ่บ
ติ
เออ
อ้ายมึงมาก่อนมื้อนั้นกูเฮ็ดสูตรลืมผัวโอ้ยกูละเหลือโตนชาติเลาก็ยังว่าแสง
เฮากินก่อนบ่ได้ซั่นบ่
บ่มื้อนี้กูบ่ลืมผัวเด้อมื้อนี้น่ะเฮ็ด
เฮ็ดท่าผัว
เอออันนี้สูตรเฮ็ดไว้ถ่าผัว
อืมมื้อนั้นลืมผัว
อืมผัด
อืม
ผัดหน่อไม้ใส่ซี่โครงไก่เฮ็ดไว้ถ่าผัวมื้อนี้บ่ลืมเด้อต้องถ่าเลามาซะก่อนเด้อ
ไอ้เขยก็นานมาเนาะไปประชุมนี่นะ
เอออีกจักหน่อย พอดีล่ะเฮ็ดอันนี้สุกเลาก็มาแล้ว
เออเราคือจีดีใจขนาดเนาะไปประชุมมาแล้วได้กินข้าวรถ
ธรรมดาวะเนาะ
อืม
หยุด
ฮะ
เอ้ากูก็บอกว่าถ่าอ้ายมึงก่อนถ่าอ้ายมึงก่อน
เขาหิวข้าวเนาะ
ว่ากูเฮ็ดแต่ถ่าเลาแหมมึงหิวมึงก็คือบ่กินก่อนแต่ทีแรก
โดน ก็ที่กินก้อนนี่น่ะ
ก็กินอันนี้ยังบ่ได้กูหัวแต่เฮ็ดผัวกูต้องได้กินก่อนเดี๋ยวสิว่ากูลืมผัวอีกโอ
อันนี้ลืมน้องแล้วนี่น่ะ
้ หันเด้มาแล้วมาแม่เฒ่าเร็วเร็ว
โอ้กำลังกินข้าวตัวนี้ <laughs>
มาเร็วเร็วเฒ่าเร็ว
อ๋อได้หยังกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
กันล่ะ
มามานั่งกินข้าวไอ้เคย
นี่เด้ข่อยข่อยผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่ของมักเจ้าเด้
ได้หยังกินกัน โอ้ก็ของมักอยู่
ยับเข้ามายับเข้ามาเฒ่าเร็วๆ
ไอ้เคยมากินเลยเนาะ
บ่กินรถกินรถ
เอา
ฮะ
ไปประชุมมาเมื่อกี้นี่
โอ
โอ้ยข่อยอุตส่าห์เฮ็ดถ่าข่อยยังบ่ได้กินเลยเดะนี่น่ะ
้
เอานายอำเภอพาไปกินสเต็ก
โหกินสเต็ก้บุน่ะ
โอ
<laughs> ที่โบนสเต็กพุ่นน่ะ
โอ้
มีแดนเซอร์มีพริตตี้พร้อม <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วโอ้ยจนสิฮากออกตอนเนี้ยเอาพากันกินซะกิน
สมพอเนาะ อิ่มคักเลยนะเนาะ
ข่อยอุตส่าห์เฮ็ดไว้เจ้ากินนี่แหม
รถ เอามันอิ่มนี่เฮ็ดจังได๋ซั่น
อิ่มก็ต้องกิน
พ่อข่อยบอกว่าคันอิ่มแล้วอย่ากินมันบาป
บาปอีหยังอ่ะ
บาปตัวกินแล้วอิ่มแล้วอย่าไปกินมันอิ่มแล้วมันไปกินแล้วมันบาปเพราะว่าฝืนใจตัวเอง
โอ้
ไปกินอิหยังมาเกาะ
อืม กินสเต็ก
กินสเต็ก
บาป
เอองั้น
มีหยังแหน่มีไผแหน่เกาะ
สเต็กมีนายอำเภอเพิ่นก็จ้างดนตรีมามีพริตตี้ตึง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 
มีพริตตี้พร้อมเอ
คือจิม่วนเนาะ
<laughs>
อเขามาเสิร์ฟบ่
ห่วยนางฮอดตัก
โอ้
บ่ต้องสแต็กบ่ต้องสแต็ก
โอ้อิหยังอ่ะ
บ่ต้องสแต็กเลย
เขามานั่ง
เฮ็ดไว้พอเลิกล่มบ่ต้องเอาไว้สารโลดเข้านี่มื้อนี้
เป็นน้ำเจ้าไอ้เราไม่ได้กินข้าวน่ะ
เว้าหยังผิดเอ้า
เจ้าก็จีเว้าเห็นยังเราไปกินแล้วก็แล้วจะไปตอบพี่ตอบพี่ตีอย่างเจ้า
โอ้พริตตี้เขามานั่งตัก
เขาถ้ากินข้าวไปสามชั่วโมงเราไม่ได้กิน
เอาสูคือว่าสแต็กซั่น
แล้วถ้าเจ้าวันเด
บ่
เออเขาก็เลยบ่มีอย่างกินข้าวเอาเงินมาชนะ
เงินก็บ่มีระเบิดแล้วแจกทิปพริตตี้ <laughs> มันก็หากินรสเกลืออยู่นี่พุ่นพุ่นเกลือเค็มเค็มถุงเดียวอิ่มหมดบ้านหาสูสร้างบ่กินแท้
โอ้เขาจะกินข้าวกับหยังบัดนี้ โอ้ ย เพชรกันมาแล้วเป็นอย่างซี่นะ
เออ
โอ้ห่าเข้าโพดบ่ได้กินอืม